กราบสวัสดีครับ ก่อนจะดูอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจทำคลิปต่อไป เพื่อนๆท่านไหนที่เข้ามาใหม่ทิ้งคอมเมนต์ไว้ข้างล่างเลยนะครับ เดี๋ยวผมแวะไปเล่นด้วย ขอบคุณมากๆครับ
ปลาหยังปลากาเด้อ ปลากาใส่งามๆ
โอ้เอ็งนะ
กราบสวัสดีครับเพื่อนๆนะนะ
เอา
วันนี้วันหยุดครับผม
ไอ้โกม
วันอาทิตย์
โอ้ยโอ้
ครับเฮาก็มา
เฮ้ยเทอันนี้ออกเลย
ออกไม้ตกปลาคือเก่าครับผม
ขนาดนี้กินแล้ว
กับทีมงานเฮาละทีมงานสายป่วงครับผม
กัน กัน มันกินบ่ล่ะ
มาครับนี่ครับผมนักกึมครับผม
นั่นน่ะ
สวัสดีครับ
เย็นๆนะ
นาวอนครับ
สวัสดีครับ
ครับแนะนำอยู่ข้างหลังครับผม
มาลองดู
สวัสดีครับ เหยื่อที่เราใช้วันนี้ก็เป็นนี่ครับไผ่เขียวครับผม แล้วก็มีไส้เดือนครับผม หอม โอเคครับนั่นนะ
ไปยัง เขาใส่
เอาใส่
โอ้ตัวใหญ่เลย
โอ้
จะดิวอะสามดิว ใส่ใหญ่แล้ว
ครับเพื่อนๆนั่นนะ แต้มแรก ขาวสร้อยครับผมกับหน้าดินของเรา
ใครนี้เขากิน
เออไปแล้วเอาตัวใหญ่ก็ได้ อยู่ป่ะอยู่ป่ะ
คนเหลือ
ทันไหม
อู้ทันทันทันหนึ่งบานั้น
อู้ ตัวนี้ที่ปลายโค้งแท้
กูด่ะ
โอ้บอกตัวอยู่นี่
ตัวใหญ่ป่ะเนี่ย
ก็โต
โอ้
<laughs> ก็โต
แต่พอมันยังแห้งแล้ว
อืม
ว่า
ก็หลังนะฮะ ก็ทองก็หลัง ทอง โอ้ก็ทองเลย
ครับนั่นนะขาวสร้อยใส่งามๆ
ไส้เดือนเป็นตัวอ่อยเม็ดโฟมเป็นตัวเกาะ
คันเขียว
เอาไหมเอาไหม เออคันดำคืออันไหนเนี่ย
โอ้โห
เรียบร้อยเลย อยู่ปะ
จัก <laughs> หนักๆอ้าว ผมมีตัวอยู่
โอ้โอ้ โอ้ โอ้ สัน
ครับมานะสวยครับ ขาวสร้อยใส่งามๆ
เดียวกัน ลงน้ำกัน ให้ซองตัวละครทันกัน โอ้ยเบาแท้
ทันไหม
บ่ทันหรอก โอ้ยดึงจะไปแม่ โอ้
นี่ครับท่านผู้ชม
ใส่งามๆขาวสวย
เต็มงาม แม่ก็ดีดีขอแต่ว่า เอาคันนี้คืองานกิเลส
ใช่เราโลนี่มีอยู่
ไปบ่
เป้าดื้อ เลย แยกมันดึงคนน่ะ
แก้ว
รถ
แก้วครับท่านผู้ชม หนึ่งแต้มไซส์สวยๆ <laughs> ขาวสร้อยไซส์งามๆครับผม
งาน
เอาละครับเพื่อนๆนะนะ
เอาอยู่ใกล้
เดี๋ยวมารอลุ้นกันช่วงบ่ายครับผม
ก็ตีไปไกลๆเองไหม
ตอนนี้คือข้าวกี่เขาเรียบร้อยแล้ว
คันนี้
เขาเสร็จแล้วครับผม คนละขั้นไหม
คันนี้แหละ
แม่น
คันนี้แหละ
ไปเคี้ยว
ไปเที่ยวใส่
ใส่งามๆครับผม หลังจากกี่เขาแล้วแต้มที่สองครับผม
เอาเอาแล้วเอาเลย
จับจับจับ
ดึงเลยดึงเลย ดูแล้วนะ
นี่แม่เอาไปดังแก๊กมา
กูไปดังแก๊ส
ยังไหลอยู่
โอ้ยตัวใหญ่
เป็นประวัติศาสตร์
อ๋อตัวซิว พี่น้องไอ้โซ่ เฮ้ย ป๊าบดึงครับป๊าบ แล้ว
นี่เสียงที่ต้องการ เสียงที่ต้องการ
แต่อู้ดึง
แหงถูกป่ะ
ดึงแหงเลยวะ ปลายังจัน
ขาวสวย
ปลาดึง ดูแต่มันตัวใหญ่เลย
มาแล้วครับนั่นนะ
ตัวใหญ่แท้
เสียงที่ต้องการเรามาแล้วครับผม ดังแก๊สเลยครับผม
เราจะตกใจเลย
เออตัวนี้ดึงแห้งดี
ใช่ใหญ่เลย วัน ใช่ใหญ่เลย เอาแล้ว เสียงดังแค่
อันนี้ เสียงที่ต้องการไหม
คืออยู่ไหล
อยู่ไหลแล้ว
เจ้าอย่าให้มันไหลมาฟังทีเดียว คล้องเอาคล้องถ้าเข้านี่นะ
เฮ็ด
เทคนิค
ใส่งาม
เทคนิคเว้ยเนี่ย มันเอาขึ้นไม่ได้อุ้ย
ใหญ่เลยใหญ่เลย
อืม
คือบุพาวเลยว่ะ
อืม
ครับนั่นนะ
ผ่ายัง
ขาวสวยใส่งาม
เพื่อผ่ามาเลยนะ
อยู่ตัวจุย
ถึงมือครับเออเสียงมันแคบ
เสียงที่ต้องการ
เดี๋ยวก็ตื่นเต้นเลยดิ
ได้ปะ
อยู่แน่นอน
ไม่เหลือ
อืม
ของครับ
อืมเป็นไงเหรออืม
ตัวใหญ่
อืม
ตัวตัวนี้อ่ะ ว้าตัวใหญ่แท้
อืม อืม ตัวสามนิ้วเว้ย กับเพื่อนๆนั่นนะ ปลาขาวสร้อยปอด งามขนาดเลยครับผม สามนิ้ว
หมายเป็นน้องท้องปลาพี่
ถ้าจะให้ดีมาทั้งพี่ทั้งน้อง
จัดใจดี ล้าน ปล่อยข้าว
ครับผมเพื่อนๆนั่นนะ นี่ก็ ล็อตสุดท้ายแล้วครับผมเหยื่อเราหมดแล้วครับ คำพอดีครับผม เดี๋ยวรอดูล็อตนี้ก็จะกลับบ้านกันแล้วครับผม ใจดีแหละปลามันอยู่
เลยมันขึ้นครับ ติดหัวเลย
คือแกไปว่า
ว่าโบติดนี่ขามันเนี่ยเอาไหม
โอ้โหนี่นะ เอาเร็วเร็วเร็ว
ตอนนั้นพี่น้อง
เอาเร็วเลยถึกอยู่ถึกอยู่
ถึกแล้วนะ
ติดคันนี้
เอาเร็วเลย
ถึกแล้ว
โอ้แก๊สอีกอยู่โอ
โอ้โอ้โอ้
้
โอ้ย
เสียง
ติดติดคันนี้
อ้าวบุกเลย
อ่อนเจ้า
เบิ่งจะท้องเขาเบิ่งจะท้อง
โอ้นั่นนะ
โอ้โอ้
โอ้
นี่นี่ขั้นดำขั้นดำ
มานั่นนั่น
ติดเลย
มันแก๊สพดมันแบบอันนั้นแม่
ว้า
มันดู
แจ๋ว
คันนี้คันนี้
หมานป้าน้องพ้องป้าพี่
โอ้ย มันเตะ
ถ้าจะให้ดีมาทั้งพี่ทั้งน้อง
อันนี้เตะเอาไหมคันนี้แม่
เตะสงสัยฮะ
ครับนั่นนะ
เออ
เตะสงสัยเตะแล้วเนี่ยฮะ
เออ
คันนี้ก็เตะล็อก
เตะอยู่ใส่อีตัวนั้นกินแล้วตัวน่ะ
จริงเด้คันนั้นตัวคิดกว่าเพื่อนนะ
ผัดว่าเอา
ครับเพื่อนๆนั่นนะ ขาวสร้อยล้วนๆ กับขาวหน้าปนมานิดหน่อยครับผม
นี่ตั้งเอาซัมนี่แหละครับ
แต่เงาซ้ำนี่แล้วครับผม
ได้กูสิแซ่บ
กินบ่เบิด
เอามันคือปีงับงับยังขึ้น
ครับเพื่อนๆนั่นนะเมื่อนี้ก็ทริปวันหยุดวันนี้ก็สุดยอดครับผมสนุกมากๆเลยครับผม วันนี้ก็เป็นทริปที่สนุกมากเลยครับผมปลาก็ได้เยอะครับ ได้เป็นประมาณโลกว่าอยู่ครับผมขาวสร้อยมีแต่ไซส์งามๆครับ ไซส์สองนิ้วสามนิ้วเลยครับผม ครับนั่นนะ <laughs> วันนี้ก็ลากันไปเท่านี้แล้วครับผม สวัสดีครับ
ครับ
ครับ
ผม
บ๊ายบาย ครับผม อึอึอึ
โอ้ยเกาะ
ก็
อีกแล้ว
ดีด ดีดตาก่อน
อีกแล้ว
ฮะ งาน
โอ้เบิร์ดหางว่ะ เบิร์ดหาง
จักกูได้บุนี่
กินกันเด้อ